At all.
เมลี่ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมลี่ใส่ เสื้อนี่ไม่ได้เตรียมเสื้อแบบมาฟาร์ม มาค่ำๆจะไม่ได้ไปไหนหรอกพ่อไม้ว่าพ่อไม้มาดู มาทำอะไรไม่รู้มันหยุดนางก็ไม่ได้หยุดสวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้ะ ที่ฟาร์มจ้ะตอนเย็นๆลมเย็นๆสบายใจเฉิบเห็นแต่ใส่เสื้อตัวนี้ก็ คือช่วงนี้มีแต่ทำงานแบบว่าไปไปทาสีจ้ะเนาะ แล้วทาวันนี้เนี่ยมันมีหลายงานทาสีเสร็จกลับมาบ้าน ที่ทำงานไมโครโทเนาะค่ะว่าอะไรสักอย่างนี่แหละไมเคิลกินข้าวเย็นเสร็จก็เลยมาอันนี้ทุ่มหนึ่งเนาะจ้ะก็เลยมาดูพี่น้องก็เลยจะถ่ายบรรยากาศทั่วไปให้ทุกๆคนดู ด้วยกันนะคะ <laughs> คักบอกมูเจ้าว่า เออวันหยุดนางก็ไม่ได้หยุดสักทีหรอกพ่อน้องเมลี่นั่นจ้ะ พี่น้อง ช่วงนี้จะเป็นช่วงอันนั้นจ้ะเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าเนาะทรายไม่ได้มาพี่น้องจ้าวันที่เพิ่นทำนี่เห็นไหมเครื่องที่เขาทำ หมุนหญ้าให้เป็นคลองเป็นคูเห็นไหม ช่วงนี้ไม่ได้มาเลยยุ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยุ่งงานสวนจ้ะไม่ได้ค่อยออกมา ฟาร์มเลย Come on come on <laughs> ตัวนั้นเป็นเครื่องอัดหญ้าพี่น้องเครื่องอัดหญ้าไม่รู้ไม่จะทำอะไรไม่รู้ อัดให้มันเป็นก้อนๆเห็นไหมพี่น้องอัดให้เป็นก้อนๆ อันนี้ช่วงเดือนกลางเดือนมิถุนาเนาะจ้ะช่วงนี้จะเป็นยุ่งในเรื่องของการ ตัดหญ้าค่ะเกี่ยวหญ้าทำหญ้าหมักหญ้าดองแล้วก็ทำหญ้าแห้งเอาเก็บไว้ให้วัวไว้ให้แกะกิน ตอนที่ หน้าหนาวนะจ๊ะตอนนี้หน้าร้อน หน้าร้อนหญ้ามันจะยาวเร็วนะคะจะตัดได้ตอนหน้าร้อนนี่แหละ โอ้ตัวนี้คิดถึงน้องเมลีมากเลยวิ่งมาหาเมลีลูกเอ้ยเมลี แม่ อ๋อ วิ่งมาหาเมลีเลย น้องเมลีก็อยู่กับแกะน้อย อ๋อสงสัยคิดถึงเมลี อันนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้านะคะ ที่ทรายเคยถ่ายให้ทุกคนดู แบบมันเจ๋งมากๆเลยเนาะตัดแบบได้เร็วมาก แต่ปีนี้ทรายไม่ได้มาเลยจ้ะไม่รู้ว่าเพิ่นเหลือที่ตัดอีกไหม ไม่รู้ว่าเพิ่นตัดเสร็จหรือยัง ปีที่แล้วเนาะที่ทรายถ่ายให้ทุกคนดูตอนที่ทรายเอาห่อข้าวมาให้ไมเคิลนะคะ ที่ตัดหญ้านะแต่ปีนี้ทราย ยุ่งๆก็เลยไม่ได้ออกมาในช่วงเพิ่นตัดหญ้าทรายเลยถ่ายอุปกรณ์ให้ดู ไม้ไม่ได้ตัดนะคะวันนี้แต่ว่ามาทำอะไรไม่รู้ เอาอุปกรณ์อะไรใส่สักอย่างนี่แหละเพราะว่าไม้เพิ่นทำเป็นน่ะนะคะ เตรียมให้เขาทำงานพรุ่งนี้ อันนี้เครื่องตัดหญ้าสุดยอดเลยนะพี่น้อง มันใบตัดมันนะคมมากๆหมุน ไมเคิลก็จักเฮ็ดหยังแล้วพี่น้อง <laughs> ขับรถไปขับรถมาอยู่ใส่กับบ่รู้คือกันจักเฮ็ดอีหยัง <laughs> ขับ คือจังขับมาแต่พุ่นเหรอตอนนั้นเนาะขับไปขับมาอยู่หั่นเหรอ <laughs> ลูกสาวทรายพี่น้องดีใจหลาย มันอยากมา วันนี้วันหยุดจ้ะ ช่วงนี้นางไปโรงเรียนแล้วจ้ะ นี่ตอนนี้เป็นวันหยุดก็เลยมาได้ ถ้าปกติมาดึกแบบนี้ให้นางนอนแล้วป่านนี้ถ้าวันไปทำโอ้พาวันไปโรงเรียน อ๋ออันนี้คือเพชรแลมเมลีที่หนูเล่นกับเขาจ้ะอันนี้คือเป็นแกะที่ไม่มีแม่น่ะนะจ้ะที่ให้นมกระป๋องตอนนั้นนะจ้ะพี่น้องเขาโตหมดแล้วเอาออกมาข้างนอกหมดแล้ว ไมเคิลว่าต่อเครื่องไว้ให้เขาทำงานพรุ่งนี้ว่างั้นจ้ะ ไมเคิลไม่ได้มาทำพรุ่งนี้ วันหยุด พรุ่งนี้วันหยุดไหมแต่ว่าไมค์เขาทำเครื่องเป็นนะจ๊ะคนที่มาทำอาจจะต่อเครื่องไม่เป็น เมื่อกี้นี้ไม้เขาไส้ดึงน็อตออกจ้ะดึงออกดึงยากยาก <laughs> ในที่สุดไม้ก็เลยได้มาดึงเอง พี่น้อง เขาตามเมลีแล้วที่นี่นะมีเพื่อนเล่นมั้งเนาะเห็นน้องเมลีเป็นเพื่อนแล้วมั้งที่นี่ เดินตามเมลีทุกตัวเลยทีนี้นะ เขาเห็นแม่ไงเขาก็เลยกลัว ฝุ่นนั่ง <laughs>
อ๋อชอบแม่
นางนี่ชอบมากเลย มาถึงก็วิ่งมาหาแกะน้อยเลย เออรู้แล้วจ้า เออเอออยู่กับเมลีนั่นแหละ
Yeah, that one's lame.
ตัวนั้นขาไม่ดีบ่ลูก จ้า โอเคโอเค
Mummy, that one leg
อ๋อขาไม่ดีอ่ะ พามาดูที่เขาเกี่ยวหญ้าไว้เนาะจ้ะนี่หญ้าจะยาวแบบนี้แหละยาวแบบนี้จ้ะ เขาจะเกี่ยวไว้แล้วก็ ให้มันแห้งสักหน่อยถึงจะอัดอันนี้จะทำเป็นหญ้าแห้งถ้าแบบนี้จ้ะ ถ้าเป็นหญ้าหมักจะไม่ได้เป็นแบบนี้อันนี้เขาจะทำเป็นหญ้าแห้งพี่น้องนี่เกี่ยวแล้วให้มันแห้งแล้วก็จะอัด นี่พี่น้องจ้า หญ้าแห้งไว้ให้แกะกิน Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Hello, yeah. Mary had a little lamb. ใช่ไหมเมลี <laughs> ไม่ใช่เมลีในเพลง Mary เมลีก็ได้ Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. อ๋อ very cute ตัวเล็กเล็กตัวนี้เล็กนิดเดียวเองตัวนี้น่ะเออตัวนี้โตแล้วนี่ตัวนี้โตแล้วค่ะ
นั่นใหญ่
<laughs> หาพี่เมลี
เอาไม่กินมือเละ
ตัวเล็กๆแต่ชอบตามเมลี <laughs> ตัวเล็ก น่ารักนะเมลีนะ <laughs> หยอกกับแกะ หยอกกับแกะ สองทุ่มเจ็ดนาทีพี่น้อง สองทุ่ม อากาศดีดีสะออนอากาศหลายสะออนหลายพี่น้องเอ้ย ตะวันยังสูงโด่งอยู่นู่นเลยค่ะพี่น้องช่วงนี้เหมือนที่ทรายว่านั่นแหละถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์จะค่ำช้านะพี่น้องคะสักหน่อยก็ประมาณสี่ทุ่มถึงค่ำตอนนี้สองทุ่มนะ ตอนนี้ประมาณวันวันที่สิบเดือนมิถุนายนเนาะพี่น้องจ๋าสองทุ่มนูน ตะวันยังอยู่นู่น นู่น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 เนาะ โอ้ยเดียมตา <laughs> แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย น้องมณียังเล่นอยู่กับแกะอยู่สองทุ่มออกมานาเลยนี่ มันไม่มืดเร็วจ้ะช่วงหน้าร้อนนี่ กว่าจะมืดพูยสี่ทุ่มกว่าพี่น้องเอ้ย สะโอนหลายก็เล่นกันชิวๆได้ช่วงหน้าร้อนนี่จ้ะ หน้าหนาวนี่เข้าบ้านอยู่แต่บ้านจ้ะเข้าไงจ้ะ <laughs> ถ้าหน้าหนาวนี่เข้าไงเนาะค่ำเร็วด้วยหน้าหนาวพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวบ่ายสามกว่าๆก็ค่ำแล้ว พุ่นนางนางน้อยเต้นอยู่นู่นเต้นให้แกะดูอยู่นู่น